โสร่งลายสก็อต เป็นผ้าโสร่งลวดลายใหม่ที่ทางกลุ่มทอผ้าไหมโสร่งบ้านกุดนาแก้ว ตำบลภูฝ้าย อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ได้คิดค้นขึ้นมาใหม่เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของตลาด และขยายการสวมใส่ผ้าพื้นเมืองของชนเผ่าเขมรไปในกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้น ซึ่งเป็นวิวัฒนาการของการทอผ้าไหมโสร่งอาภรณ์อัตลักษณ์ประจำอำเภอขุนหาญ เดิมทีลวดลายของไหมโสร่งของที่นี่จะมีหลากสี การทอจะไม่ยกดอก ทอเป็นลายตารางขนาดใหญ่ คั่นตารางแต่ละแถวโดยใช้สีที่แตกต่างกัน ผ้าโสร่งสำหรับผู้ชายจะไม่มีหัวและตีนผ้า เนื่องจากจะเน้นความสะดวกในการใช้งาน ซึ่งเป็นลวดลายโบราณที่สืบทอดการทอมาแต่รุ่นก่อน จากเดิมใช้ไหมที่เลี้ยงเองในการทอ แต่ปัจจุบันกลุ่มทอผ้าไหมโสร่งของกุดนาแก้ว ได้เปลี่ยนไปใช้ไหมโทเรในการทอ เพื่อสะดวกและหาวัสดุง่าย ใช้เวลาน้อยในการผลิตให้ทันต่อความต้องการ โสร่งของชุมชนเผ่าเขมรมักจะสวมใส่ในพิธีประเพณีต่างๆ อาทิ ประเพณีแซนโตนตา ซึ่งจะมีในห้วงเดือน 3 ของทุกปี เป็นประเพณีเซ่นไหว้ปู่ย่าก่อนการจะเผาป่าเผาฟืนก่อนทำไร่ นอกจากนี้ก็จะมีประเพณีแซนตาเจาะสะแร หรือการทำนายน้ำตาเทียน เพื่อดูว่าการทำไร่ทำนาจะสมบูรณ์หรือไม่ รวมถึงงานประเพณีต่างๆของจังหวัด
เพราะว่าตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ตั้งแต่ดั้งเดิมมาพาทำ ทำก็ทำลายแบบนี้ แต่ยุคใหม่เขาให้ทำแบบนี้ แต่ก่อนนี่สีลายแบบนี้ แต่ช่วงเขามีไอ้ เผาเขมรมา เขาก็ให้ไปอบรมเขาให้ทำลายสก๊อตแบบนี้ ลายใหม่เขาว่าอย่างนั้น ถ้ามีงานไทยทำใหญ่ๆเนี่ยเขาใส่โสร่ง ช่วงไอ้งานไอ้ ศรีลำดวนน่ะ ผู้ชายเขาจะใส่โสร่งไปแสดง เป็นพื้นบ้านลำแม่มดลำอะไรเฉลียงอะไร เขาต้องใส่โสร่งผู้ชาย